สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนในการปรับรอบความเร็วของเครื่องกลึงนะครับผมก็ด้านหน้าของนักศึกษาที่เห็นณตอนนี้นะครับผมก็เป็นเครื่องกลึง จากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วก็จะเป็นการสอนการใช้เครื่องกลึงเบื้องต้นนะครับในการใช้เครื่องกลึงเนาะสวิตช์ต่างๆผมก็สอนหมดแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาทวนอีกรอบนึงนะครับเพื่อใน บางนักศึกษาอาจจะยังไม่ได้ดูคลิปแรกเนาะอันนี้เบื้องต้นข้างบนตรงนี้นะครับ อันนี้สีน้ำเงินกับสีส้ม อันนี้จะเป็นตัวปรับความเร็วรอบ นะครับปรับความเร็วรอบนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นการปรับเกลียวเนาะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนทีหลัง สำหรับนักศึกษาที่เรียนชั้นปวชสอง ขึ้นไปนะครับผมจะใช้ในการปรับเกลียวนะครับแต่ถ้านักศึกษาคนไหนสนใจจริงๆมีแววที่อยากจะแบบเก่งเลยเก่งข้ามรุ่นผมก็รับสอนนะครับผมสอนฟรีนะครับในหลังเลิกเรียน นะครับเนาะ นะครับโอเคตรงนี้เป็นชุดน้ำหล่อเย็นนะครับผมเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับตอนนี้คือทำการปิด นะครับเป็นสวิตช์น้ำหล่อเย็นเนาะ ตรงนี้เป็นปุ่ม stop หรือปุ่ม save นะครับในกรณีเราไม่ใช้งานหรือในกรณีเกิด ฉุกเฉินนะครับ ถ้าในการใช้งาน สังเกตไหมครับจะ อ่าเห็นไหมปุ่มสีแดงๆจะเป็นลูกศรเนาะอ่ะซูมให้ดูเนาะ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับตรงนี้เนาะจะเป็นลูกศรลูกศรตัวนี้สามตัวนี้จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าเราเวลาใช้งานให้ทำการหมุน ก็ปล่อยนะครับแต่ถ้าเราเลิกใช้งาน ให้ทำการกด แค่นี้นะครับผมก็ ง่ายๆครับการใช้งาน อีกรอบหนึ่งนะครับในการจะใช้งานเครื่อง ทำการปลดออก เห็นไหมครับ บิดตามเข็มนาฬิกาแต่ถ้าเราเลิกใช้งานให้กด แค่นี้ครับผมง่ายๆนะครับในการใช้งานเนาะตรงนี้เป็นไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับอันนี้เป็นไฟ test นะครับว่า เราปรับรอบที่เท่าไหร่แล้ว เข้าไหมเข้าเข้าในฟันเฟืองที่ขบกันไหมนะครับ ถ้าไม่เข้า test ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับสวิตช์ ตรง ท้ายแท่นนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับตรงนี้ที่บ่งบอกเลยเนาะส่วนด้านล่างนี้อ่ะเดี๋ยวขยายให้นิดนึง ขยายเต็มจอเนาะ อ่ะส่วนตรงนี้นะครับที่เห็นตรงนี้เป็นชุดปรับกลึงเกลียวนะครับเป็นเกลียวมิลเกลียวนิ้วเนาะตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอน ในคลิปถัดไปนะครับผมเนาะสอนกลึงเกลียว อ่าส่วนที่ตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าสามจับหรือสี่จับนะครับผม แต่ถ้าเป็นภาษาศัพท์ช่าง นะครับจะเขาเรียกว่า spindle นะครับตัวนี้ อันนี้คือผมเข้าเกียร์ว่างไว้อยู่เนาะเห็นไหมครับผมจะหมุนได้ง่ายๆเนาะ นะครับอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้มันอันเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดสวิตช์ เครื่องกลึงทุกเครื่องจะมีคัทเอาท์ประจำเครื่องนะครับผมเพื่อในการ safety ความปลอดภัยนะครับเนาะ ทำการเปิดสวิตช์ เห็นไหมครับไฟสีเขียวจะติดแล้ว ไฟแสดงสถานะเพราะพร้อมใช้งานนะครับผมก็จะบ่งบอกได้ว่า เครื่องนี้พร้อมใช้งานแล้ว นะครับส่วนตรงนี้ปรับความเร็วรอบ ด้ามเล็กอันนี้เป็นลูกศรสีแดงสังเกตนะครับอ่าลูกศรสีแดงเนาะ อันนี้ก่อนที่จะปรับตรงนี้เราต้องมาดูที่ สวิตช์ด้านล่างก่อนนะครับเห็นสังเกตไหมครับจะมีเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ ให้เราเลือกความเร็วสมมุติว่าเราต้องการรอบที่ สามร้อยสามสิบรอบต่อนาทีนะครับผมให้เราปรับไปที่เลขหนึ่งปรับตรงไหนของเลขหนึ่งครับอ่ะสวิตช์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนมุมกล้องนิดนึง อ่ะเห็นไหมครับสีแดงอ่ะซูมให้ดูเนาะอ่ะ นักศึกษาสังเกตเห็นไหมครับจะมีสวิตช์ไอ้คำว่าเปิดปิดนี่ไม่ใช่นะครับผมอันนี้ไม่ไม่ทราบกันว่าใครเขียนเนาะอ่ะจะมีเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับปิดก็คืออ่าปิดการใช้งานก็ได้ปิดตรงนี้ได้นะครับ ปิดการใช้งานนะครับ ถ้าเราจะเลือกที่ความเร็วอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่าสามร้อยสามสิบรอบต่อนาทีนะครับผมให้เราปรับที่เลขหนึ่ง นะครับอ่ะตอนนี้เราปรับที่เลขหนึ่งเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการมาข้างบน อ่ะเราต้องการรอบที่สามร้อยสามสิบรอบต่อนาที ให้เราเลือก นี่นะครับตัวสั้น ปรับไปที่ด้านซ้ายมือของนักศึกษานะครับ ด้านซ้ายมือครับได้หรือด้านสีน้ำเงินนะครับแล้วจะมีลูกศรด้ามยาวนะครับผม ปรับที่สามร้อยสามสิบรอบในกรณีนี้ถ้ามันติดอย่างนี้นักศึกษาไม่ต้องตกใจนะครับผม ให้ทำการหมุน spindle นะครับ สังเกตว่าจะได้ยินเสียงเฟืองขบกัน อ่ะได้ยินไหมครับ อ่ะเสร็จปุ๊บ ปืด อ่ะลอง test ดู test ไม่ได้เพราะอะไรครับ ผมทำการ stop ไปก่อนทุกครั้งในการจะยุ่งชุด ขับความเร็วตรงนี้ให้ทำการ save นะครับผม อ่ะ พร้อมทำงาน อ่ะอันนี้คือปุ่ม test นะครับ ในกรณีใช้งานไม่จำเป็นต้องกดแช่นะครับอันตราย เนาะกดแค่ test ดูว่า รอบ เกียร์เข้าไหมครับถ้าในกรณีเกียร์ไม่เข้าจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้นักศึกษาต้องทำการหยุดทันทีหรือเหยียบเบรกนะครับ เพื่อในการ safety ในระบบเฟือง นะครับเพื่อไม่ให้สึกหรอหรือ บิ่น ถ้าเกิดการบิ่นปุ๊บคราวนี้เฟืองแตกเรื่องใหญ่ครับผมทำการสับ อ่ะอันนี้สับเฟืองเข้าพอดีเนาะแต่ถ้าในกรณีเฟืองไม่เข้านะครับผม ให้ทำการหมุน spindle เล็กน้อยนะครับ ให้เฟืองมันเข้าขบข้างในนะครับและ test รอบ นะครับผมอ่ะอันนี้คือการปรับรอบเบื้องต้นนะครับผมอันนี้เป็นการปรับรอบที่หมายเลขหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปผมจะปรับอยู่ที่หมายเลขสอง นะครับเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมหมายเลขสองอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับผมอย่างแรกที่ผมต้องการปรับคือ ด้านล่างครับผม สวิตช์สีแดง นะครับ ให้บิดสวิตช์ไปที่เลขสอง นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูด้านบน อ่ะครับผมตอนนี้เรา ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราถูกปรับสวิตช์ไปที่เลขสองปุ๊บเราก็ใช้ได้แล้วครับตอนนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ารอบต่อนาทีนะครับ สังเกตว่าช้ากว่าเดิมนะครับ เนาะ ช้าไหมครับลองดูที่ หัวจับนะครับผม spindle นะครับ ช้าไหมครับ ช้านะแต่ถ้าดูในกล้องไม่ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นความแตกต่างกันไหมเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไม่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 อธิบายให้เสียงรบกวนนะเดี๋ยวเราจะฟังเสียงที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ารอบต่อนาทีกัน เห็นไหมครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะปรับเป็นที่เลขหนึ่งนะครับ นะครับปรับที่เลขหนึ่งตอนนี้ไปอยู่โหมดเลขหนึ่งแล้วอยู่ที่สามร้อยสามสิบรอบต่อนาทีนะครับผม ถ้านักศึกษาใส่หูฟังนักศึกษาจะได้ยินเสียง หรือดูภาพด้วยความเร็วนะครับผมความเร็วจะแตกต่างกันเสียงจะแตกต่างกันแล้วครับผม เนาะอันนี้ก็เป็นเคล็ดเล็กๆน้อยๆในการทำงานเนาะในการใช้เครื่องกลึงเบื้องต้นนะครับผม อ่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมในการ ทำคลิปวิดีโอในการสอนเนาะช่วงนี้ช่วง โรคระบาดเนาะผมก็ทำการอัดคลิปนี้เพื่อในการสอนเบื้องต้นนะครับ หรือใครสงสัยตรงไหน ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม นะครับฝากกดติดตามด้วยกด subscribe ด้วยครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้ ต่อนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนการ ทำงานของเครื่องกลึงนะครับ การทำงานของเครื่องกลึงคือเราจะ มายุ่งกับตรงชุดแท่นเลื่อนนี้แล้วนะครับผม เราจะมาใช้แท่นเลื่อนนะครับกับ โฟจอเอ้ยไม่ใช่ spindle หรือสามจับนะครับผม นะครับ เราจะใช้เดี๋ยวผมจะทำการสอน การกลึงงานเบื้องต้นก่อนเนาะ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมไปกดดูคลิปแรกนะครับผมเพื่อทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะผมจะทำคลิปไม่ยาวมากจะทำคลิปให้ไม่เกินสิบนาทีต่อคลิปนะครับผมเพื่อในการดูของนักศึกษาได้ง่ายขึ้นและไม่เปลืองอินเทอร์เน็ตมาก นะครับ โอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับช่องนายยศจัดให้ครับผม